ไอซ์พาริสนะครับแจ้งผลตรวจโควิดนะครับหลังเจอแพรวานะครับ และก็ส่งกำลังใจให้กับทีมแพทย์ที่ต้องทำงานอย่างหนักนะครับ ไอซ์พาริสนะครับถือเป็นอีกคนหนึ่งเนี่ยที่ได้มีโอกาสได้ร่วมงานใกล้ชิดกับแพรวานะครับ นิชาพัฒน์นะครับในงาน The Guitar Max Award นะครับภายหลังดาราสาวได้ออกมาโพสต์แชร์ทางผ่าน IG ว่าเนี่ยตัวเองติดโควิด -19 นะครับทำให้ไอซ์พาริสเนี่ยดาราหนุ่มชื่อดังต้องกักตัวเองทันทีนะครับเนื่องจากเข้าข่ายเป็นผู้สุ่มเสี่ยงนะครับ และล่าสุดนะครับวันที่ 27 มีนาคมนะครับไอซ์ได้โพสต์รูปไปแสดงผลการตรวจโควิดนะครับระบุข้อความว่านะครับเนื่องจากผมและพี่แพรวาเนี่ยได้เจอกันเมื่อวันก่อนนะครับเลยตัดสินใจเนี่ยไปตรวจสรุปว่าไม่พบเชื้อครับและผมยังกักตัวเองไปต่ออีก 14 วันให้ครบเลยนะครับ และไอซ์ยังพูดว่านะครับตอนนี้เนี่ยผมขอเป็นกำลังใจให้คุณหมอและบุคลากรทางแพทย์ทุกคนนะครับผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนกำลังทำงานหนักมากๆนะครับผมคิดว่าเราช่วยกันกลับเข้าบ้านนะแยกตัวออกจากกันเพื่อคุณหมอนะครับครอบครัวของเราและโลกนี้นะพูดง่ายๆว่าไอซ์เนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเน้นเรื่องของ social distancing นะครับเพื่อจะได้เว้นระยะห่างนะครับจะได้ไม่มีการแพร่เชื้อของโควิดนะครับ ขอแสดงความยินดีให้กับคุณไอซ์ด้วยนะที่ไม่ติดเชื้อโควิดมานะครับยังไงเนี่ยช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการเก็บตัวนะครับให้ครบตามระยะที่รัฐบาลประกาศไว้นะครับยังไงเนี่ยทุกคนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับก่อนจบคลิปนะครับก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งทางช่องของเราด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกับการอัปเดตข่าวได้ที่นี่นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ